ก๋วยเตี๋ยวลำลำปางมาแฮมแล้วเจ้าทุกคนเขาออกจากทันลำปางมานะร้านเปิ่นจะอยู่หน้าโรงเรียนเทศบาลสี่ก๋วยเตี๋ยวลุงอ้วนต้มยำมะนาวมาถึงคือคิวนักขนาดวางรอแบบก๋วยเตี๋ยวไปก็เห็นร้านข้างๆนะเจ้าทุกคนเปิ้นมีหมาล่า
อ๋อบะเมินเจ้าเขาสั่งก็มาแล้ว
หอมน่ากินขนาดยังบ่ปอสั่งกลับบ้านไปให้อีปออีแม่ก่อนเอาไปเริ่มกินกันเลยเจ้า
อร่อยไหม อันนี้ตัวปรุงเหรอ
ไม่ได้ปรุงทำอยู่แล้ว
เพิ่มว่าอร่อยอยู่แล้ว
เล็กต้มยำนะเจ้าทุกคนแล้วก็สั่งในส่วนของเล้งมาก็มีข้าวเปล่าสำหรับคนมากเพชรอะเจ้าทุกคนเพิ่มพริกเข็มน้อย
ต้มยำ แล้วปีนั้นก็บอกว่านี่ก็มีต้มยำต้มยำแล้วลองกินเล่น
สำหรับแมลงไข่มองหาก๋วยเตี๋ยวลำๆแซ่บๆต้มยำมะนาวน้ำลาดนี่เลยเล้งนะเจ้าหมูเปื่อยๆขนาดละมุนลิ้นขนาดเลยเจ้าทุกคนเริ่มต้นตีห้าสิบอิ่มอร่อยตีมองหาร้านก๋วยเตี๋ยวลำๆแบบปอฮอตัวนะมีก๋วยเตี๋ยวแล้วมันมีข้าวมันไก่ไก่ต้มไก่ทอดตัวนะตัวนะเจ้านาโรงเรียนเทศบาลสี่แถวห้าแยกหอนาฬิกาเลยเจ้า